Happy birthday to you.
ยังไม่ตื่น
Happy birthday Happy birthday ขี้ตายยังไม่แขะเลยนะครับผม คุณแม่นะครับเซอร์ไพรส์นะครับ ลูกสาวนะครับ เนยยิ้มเลยครับไหวเลยครับไหวแล้วอะไรอ่ะ
อย่าทำยังไง
อะไรอ่ะ อะไรครับ
ให้หนูเรียนเก่งอย่าดื้อ อย่าซนให้แม่ช่วยแม่ทำงานเข้าใจ
เป็นเด็กดี Happy birthday Happy birthday อันนี้ครับผม
พร้อมยัง
Happy birthday to you เป็นเช้าที่สดใสของน้องรักนะครับผมวันนี้ตื่นเช้ามา ก็ได้รับ อยากได้ไหม
ฮะ
อยากได้อะไรนะ
ก็ดูได้
อยากได้อะไร
ได้โทรศัพท์
โทรศัพท์อยากได้อะไรไหม ใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่จริงเหรอใช่จริงเหรอ ใช่จริงเหรอ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
รุ่นอะไร
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
ไอโฟน
เอ้ยนี่ครับ
ไม่รู้อะไรเนอะแต่หนูอยากได้รุ่น
บอก อยากได้นะครับน้องอยากได้ครับ
ไอโฟน 11อันนี้ล่ะดูสิ
โอ้มีร้องไห้เลยครับมีร้องไห้เลย มีซึมด้วยครับมีน้ำตาซึมด้วยนะครับ
2
ไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจครับ ถูกใจไหม นี่เราคุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่จินดา เป็นของขวัญมอบให้ น้องที่ น้อง ช่วยครอบครัวมานะครับก็คือ ทำ YouTube
น้องไม่เคยขออะไร
น้องไม่เคยขอเลยครับน้องไม่เคยบ่น ไม่ว่าจะเป็นตอนไหน ก็ไป ทำ ไปถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่สีได้รับชมครับ
หนู
มีน้ำตาเล็ดน้ำเพิ่งตื่น เป็นเช้าที่สดใสไหมลูก
ใช่
ดีใจไหมแบบนี้ เฮ้ยมีร้องไห้ด้วยนะมีร้องไห้ด้วย คนเล็กยังไม่ตื่นเลยนะครับคนเล็กวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องน่ารักกันนะครับมาอวยพรให้กับน้องน่ารักนะผม เป็นเช้าที่แบบ ผมก็คิดว่าน้องมีความสุขนะครับผมเพราะว่าน้อง ก็พูด ยากนะครับเป็นความฝันอยากได้ครับ อยากได้
จากไป
แต่เราก็
แล้วไปถ่ายจากตรงนี้
ไม่มีคะแนน แต่วันนี้ก็ สะสม จนได้ให้กับน้องครับซึ่ง เราพ่อแม่ก็ภูมิใจเนาะแม่ดาเนาะ ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้นะครับ ที่แบบ ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ ก็คิดว่า แค่นี้น่าจะไม่หนัก สำหรับเรานะ แต่น้องไม่บ่นนี่ <laughs> เป็นเช้าที่สดใสนะครับผม เช้าที่สดใสของน้องพอดีเลยนะครับ น้อง ดูคนเล็กครับคนเล็กเป็นไรเนาะคนเล็กเนาะ ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมมีแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็ ภูมิใจแล้ว อ่ะขอบคุณ FC ด้วยเด้อ ต้องขอบคุณพ่อแม่ FC ด้วยนะครับผม ที่ คือพูดง่ายๆก็คือหนึ่งเม้นหนึ่งการดูนะครับผมคือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่แล้วนะครับผม ผมก็ได้แต่ขอบคุณนะครับผม ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้กับพ่อแม่ FC ของเรามีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม วันนี้เป็นเช้าที่สดใสวันที่เท่าไหร่วันนี้
12
22
12
โอ้12พอก็ลงลืมกันนะผม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วเนาะ แล้วก็ขอให้หนูโชคดีเรียนเก่งๆนะลูกนะเป็นเด็กดีของพ่อแม่แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ อ่ะดูฝั่งนู้นครับเช้าสีสดใสฝั่งนู้นก็กินอย่างเดียวนะครับผม อ๋อนี่ครับ เป๊ปซี่ครับ ก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์กับน้องน่ารักนะครับ ภูมิใจเนาะแม่เนาะคุณแม่เป๊ปซี่เนาะภูมิใจเนาะ
ภูมิใจค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันครับเดี๋ยวไปดูพี่เบนซ์ด้วยนะครับผม ภารกิจให้อาหารพี่เบนซ์ตอนเช้าเป็นยังไงบ้างโดดใส่ไหมวันนี้ Happy birthday น้องน่ารักครับผม ครับนี่ก็เป็นเช้าที่สดใสของน้องน่ารักนะ น้องน่ารักครับขอพรกับพี่หน่อยเร็ว เอาเป๊ปซี่มาเป๊ปซี่มาเคาะหน่อยเร็วเคาะหัวให้น้องหน่อยเร็วมานี่มา บุสูมา บุสูเคาะหัวน้องหน่อยเร็วบุสูเคาะเคาะเคาะดิ เคาะหน่อยเคาะเคาะเคาะ เคาะหน่อยอ่ะเคาะเคาะตามลง ขอพรเคาะดิเคาะเคาะเคาะ มีตาหวานให้น้องรักด้วย วันนี้ก็ อธิษฐานตอนแรกเราอธิษฐานว่าไงนะ อ่ะอยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
แล้วคิดว่าจะ ได้ไหม
มันก็ มันไม่100%
มันไม่100% อ๋อเพราะว่า แพงนะลูกเนาะ
ใช่
น้องรักนะครับผม ก็ ขอบคุณนะผมขอบคุณพ่อแม่ซี่นะครับผม ที่ดูครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับดีใจมากเลยนะผม เราวันนี้ก็ดีใจนะผมที่ได้เซอร์ไพรส์ลูกสาว แต่เช้าเลยนะผม ก็เป็นของขวัญของเขานะผม ของขวัญที่แบบ สร้างช่อง YouTube นะผมก็จากน้องน่ารักผมเป็นคน ริเริ่มทำนะผม เรา แม่พ่อนะครับ ไม่คิดจะทำตอนแรกนะครับผมก็คือไม่รู้เลยนะพูดง่ายๆเลยไม่รู้ไม่แล้วก็ไม่คิดจะทำแต่น้อง น่ารักอยากทำนะครับแล้วก็ ทำจน ผลออกมาเป็น นี่ครับแบบนี้นะผมพ่อแม่สีรู้จักนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เบนด้วยนะครับเช้านี้นะครับ ไปให้อาหารพี่เบนครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเราชาวช้างนะครับผมตื่นเช้ามาก็คือ เจ้าลูกชายนะครับตื่นเช้ามาทำความสะอาดนะครับผม กวาดที่นอนให้เขา เอาอาหารให้เขานะครับผม ก็จะประมาณแบบนี้ครับแม่เป๊ปซี่ครับโอ้ยแม่เป๊ปซี่ทำอะไรนั่งอะไรนะครับ ไปเราไปลุ้นพี่เบนซ์กันนะครับ ตอนแรกพอตามมาอยู่ไม่เก็บที่นอนนะ ตกมัน
ตอนนี้เราก็มาถึงพี่เบนซ์แล้วนะคะ ก็จะมาดูว่า
พี่เบนซ์ช่วยด้วยหน่อย
จะโดดใส่พ่อหรือเปล่า
เดี๋ยวไหลด้วยเบน โอ้พี่เบนเอาดินโยนเลยเห็นไหม ตามไม่อยู่ดินโยนไปเลย งานป้าก็สั่งแล้วสั่งมาครับ กำจับแล้วกำจับมา เราทำไม เยอะเลยสิ
<laughs> พี่เบนซ์รู้งาน
เอา พออย่างนี้พอไม่เข้าหรอยอมรู้แต่พอไม่เข้า เอา
ยอมครับแต่
หอกนะพี่เบนนี่ไม้ยาวนี่
ยอมแต่คุณพ่อไม่เข้า
พอจิ้มจริงๆนะพี่เบนนะ อย่านะพี่เบน
<laughs> พ่อมีไม้นะ
เขารู้เหมือนกัน อะไร โอ้วันนี้น้องนานาก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ให้นะครับ
<laughs>
<laughs> น้องนานาก็เป็นกำลังใจให้พ่อเหรอ
นายอยู่ข้างหลัง
พี่เบนมีหันรอหันให้ด้วย ตกมันนะนี่
อ๋อตกมัน
เวลาควานมาอยู่นี่นิสัยดี อยู่เป็นนะพี่เบน
<laughs> อยู่เป็น
เก่ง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  เขาตกมันนะครับแต่เราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งครับปล่อยเขาให้เขาอิสระครับ ไป
โอเค
ในตอน
ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เที่ยง กินน้ำ ครับผม
สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday to me
ไปเช้าที่สดใสของน้องน่ารัก